ครับ วันนี้เรามาส่องเห็ดที่ป่านะครับ อันนี้เราก็เจอ เห็ดระโงกครับ ระโงกเหลือง เห็นอยู่ประมาณสามดอก เราต้อง ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็อันนี้ดอกหนึ่งนะครับ นี่ก็ดอกหนึ่ง ทำการเก็บ นี่ประมาณตี 3 ครับ เวลานี้มืดอยู่ ยังไม่สว่าง ตี 3 ครึ่ง ฝนก็ตกมาเมื่อวานตอนเย็น เดี๋ยวเราต้องหาเพื่อนมันครับ <laughs> มันจะมีอีกไหม
นี่ก็ยังไคแน่ก็อันเดียว
ไงกันนี่นะครับ อันนี้เห็ดไคนะครับ เมนูเราก็จะมีป่นอะไรก็ได้นะครับ นี่ ย่างแล้วก็ทำป่นได้นะครับ ป่นเห็ดไค ออกเป็นฝูงครับ เก็บเลย สี่ดอก เดี๋ยวหาเพื่อนมาอีก จะมีไหม
สี่ดอก บ่ลกมาเลยสิบ่เห็น คนนั้นก็มาเยี่ยงอยู่ เขาแสดงว่าคนฮู้เคยมาเก็บเห็ดแล้ว
ต้องใช้ นี่ครับ ไข่เห็ดระโงกครับ ไม่มีเพื่อน ไข่เดียว หาเพื่อนไม่เจอเลย เพื่อนอยู่ไหนเนาะ
อันนี้มันเป็นแนวจั่งใดที่แปลกๆ นะ คือจั่งว่าบ่แม่นเห็ดนะ นี่มันเป็นแนวอิหยังนี่ มันแปลกๆ นะ
นี่แหละ นี่แหละเห็ด
เห็ดอีหยัง
เห็ดระโงก
บ่แม่นนะ
แม่น มันสิบานนี่ ก็เห็ดระโงกเหลืองนี่
บ่ส่งแม่นเลย
แม่น
นะ
เออ
โอ้ย ดอกน้อยคักแท้
มันบ่งามเด้ มันสิออก มันสิบานแนวหนึ่ง เห็นบ่ครับ ด่างมันน่ะ
โอ้
เห็ดเทา คล้ายๆ
เห็ดระโงก
คล้ายๆ เห็ดระโงก
กินเหมือนเห็ดระโงก
กินเห็ดระโงกๆ
เออ มันหวาน
หวานๆ นะครับ แต่ภาคอื่นก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไร ฝั่งนี้ก็ นี่ ฝั่งนี้เนี่ย ข้ามมาฝั่งนี่จุ่มหนึ่ง นี่ อันนี้เป็นโพน เอ้ย ดิ จอมปลวก ปกติมันจะมีพวกเห็ดไข่เห็ดอะไรนะครับ ขึ้นในจอมปลวก ก็เอิ้นไปบ้าง เออ
เขาเอิ้นตัวไหน เขาเอิ้นน่ะจักตัวขาม นี่แหละยาย
ไข่เห็ดระโงกครับ สามไข่ สี่ไข่ ห้าไข่
เออ หาไป
หาไปเรื่อย มัน โอ้ มันก็อยู่หลีเนาะ เอาละครับ เราเจอเป้าหมายใหญ่แล้วครับ ตัวนี้ เห็นอะไรเหลืองๆ ไหมครับ นี่คือเห็ดระโงกนะครับ เนี่ย อันนี้ว่าใหญ่แล้ว เจอดอกนี้เป็นไง ใหญ่กว่าอีกครับ
อันนี้ก็เปลี่ยน
เห็ดปวก เห็ดปวก
เขาเก็บเมื่อวาน
บ่
นี่ฮอยเขาเก็บไปสุดๆ
ไผ
มันเป็นฮอยเขาเก็บ
บ่
ฮอยเขาเก็บแล้วได้ มันเสียงคนมาหาก่อนสิเจ็บ <laughs> เดี๋ยวสิมาหยาดกันอีก มันบ่ได้ออกในโพนเนาะ
บ่ได้ออกในโพน บ่เป็นตาออกกับออก เอ้า มันเขียวอะ มันอันเขียน
ผู้ใด
เขียวแขนน่ะบ่ดีนะ
เสียงไผ
คือเขียวแขนลอย
บ่แม่นดอก มันบ่มา
บ่ แล้วไข่มันหยังนี่
จักนะ
ก็ปวก
ตัวนั้นไก่เปียกบาด
ไอ้ พี่เขาให้เคลียร์อยู่ แม่ ก็เคลียร์สระเหมือนกัน นี่แม่ แม่ นี่ห้อยเคลียร์อยู่นี่แม่ นี่แม่นบ่ นะครับ ปลวก ปลวกครับ ต้องพูดค่อยๆ ครับ คนเยอะ รีบ
ว่าแต่สิบ่เห็น ว่าแต่สิบ่ได้บ่ดอก
หลายดอกสิเนาะ ก็หาบ่ทั่วเนาะ
ว่าแต่สิบ่ได้บ่ดอก บ่ได้บ่ดอก
ย่างเล่นอยู่เนาะ ไม่ได้เกิดไม่ได้
ว่าแต่สิบ่พ้อเห็ดปวกพ้อดอก บ่เคยพ้อพ้อเทื่อดอก ความแม่นมันก็
เดี๋ยวมาฝัดดีก่อนครับ นี่เห็ดผึ้งนะครับ แต่แก่แล้วครับ ก็พอกินได้
เห็ดผึ้งตอง
เห็ดผึ้งตอง กระซ่า
เห็ดไข่อยู่ทางหน้าโต
เดินมาอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเจอเห็ดไข่แล้ว อยู่ใต้จอมปลวกเรานี่นะครับ ดอกนี้ เห็ดโคลน เห็ดไข่ แล้วแต่ภาษาอีสานก็เรียกเห็ดไข่ ภาษาไทยก็เรียกโคลน ป่ารกมากครับ นะครับ เห็ดไข่มันจะชอบขึ้นใกล้ๆ โพนปลวกนะครับ แล้วก็เนี่ย เดิน ดอกกำลังเล็กๆ กำลัง นี่ตัวหนึ่ง สองดอก ตัวหนึ่งไปฝังดินเนี่ยมันขาวๆ นะ เหมือนในดิน เหมือนปะเนี่ย นี่ก็ใช่ครับ อยู่ในดิน ในโคลน
ดอกนี้
เดินไปเดินมาแล้วก็เจออีกสองดอก ไข่ มันเฒ่าเนี่ย บานละ ตอนนี้เราก็อยู่ในสว่างแล้วครับตอนนี้ เดินไปเดินมาแล้วก็มาเจอเห็ดไคครับตัวนี้ เห็ดโคน เห็ดโคน ดอกกำลังสวยเลย ดูมือผมเนี่ย เกือบเท่าฝ่ามือเลย เห็ดโคน เห็ดไคอีสาน แล้วก็เดินมาอีกสักสองสามก้าว แล้วก็จะเจออีกฝูงหนึ่ง นี่ ดอกใหญ่ครับ ดอกสวย แล้วก็ลองเดินไปเรื่อยๆครับ อาจจะเจอฝูงมัน โอ้ย นู่น เจอแล้วครับ อีกดอกหนึ่งครับ เนี่ย อีกดอกหนึ่ง อ้าว ลองหาเรื่อยๆ อ๋อ เจออีกแล้ว เจออีกดอกหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกเล็ก นะครับ นี่ก็เริ่มสว่างแล้ว หลงอยู่ป่าดงดิบนะฮะ ไม่รู้จะออกป่าได้หรือเปล่า <laughs> เอาละครับ เจอเป้าหมายแล้วครับตอนนี้ เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง แต่ดันมีดอกเดียว เพื่อนไปไหนหมดเนี่ย มีดอกเดียว มันน่าจะมีเป็นฝูงนะ
ตอง
บิน อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะครับ แต่ไม่เคยกิน น่าจะเป็นเห็ดที่ทานไม่ได้นะครับ ดอกเป็นช่อเลยครับ ไหนเห็ดไค ไหนเห็ดไคครับ อย่าเพิ่งเก็บนะครับ ขอดูดอกไคหน่อยครับ สวยขนาดไหน ดอกใหญ่ซะด้วยดอกนี้ บานแล้ว นี่ครับ ดอกเห็ดไค บานใหญ่แล้ว นี่ไงดอกหนึ่ง กำลังสวยเลยดอกนี้ ใสสวยๆเลย ไคเรา
เห็ดโคน
เห็ดโคลน ครับ เจออีกแล้วฝูงหนึ่ง ดอกสามดอก ดอกเล็กดอกหนึ่ง คงไม่มีเพื่อนแล้วมั้ง มีแค่สามดอก
จักแม่นเห็ดไคจัก
หน่อยติ้น เอาละครับ เดินมาสักพักหนึ่งนะครับ เราก็เจอกับเห็ดไคอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง เราก็ต้องหารอบๆ ตัวมัน อันเนี้ย เล็กๆ อันนี้ก็ใช่นะครับ
โอ้ย มันน้อยแฮง นี่
นี่
แม่มันน้อยแฮง
เก็บไว้ปี นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ จำเลย นี่ดอกหนึ่งครับ เอา โอ้ย เอา เจออีกแล้ว อันนี้ยังเล็กๆ อยู่ครับ เก็บไว้ก่อน ให้มันโต นี่เจออีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ก็อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่ง นี่ นี่ก็พอเก็บได้ครับ อ้าว มีเพื่อนอีกไหม เพื่อนอยู่ไหน อ้าว อะไรครับ เหลืองๆ ครับ เห็ดระโงกหรือเปล่า เห็ดระโงกครับ แต่ว่าดอกไม่สวยเท่าไหร่ ดอกเล็ก หลังจากเก็บเห็ดเสร็จแล้วครับ เราก็จะมาเก็บส้มติ้วใส่แกงเห็ด นี่ครับ ต้นส้มติ้ว ส้มยัง ส้มติ้วเนาะ
ส้มติ้วแหละ
<laughs> จะออกเปรี้ยวๆ ไม่ใส่มะขามนะครับ ใส่ส้มติ้วนะ แกงเห็ด คนหาดงมันแวง แม่นบ่ ดึงเอา เอ้า คือเสียงมันนั่น บ่สิมา เออ บักอ้วนๆ น่ะ มันก็สิมาฮอดพี้อยู่
ผู้ใด
บ่ เสียงไอ้คนบักดิน เสียงคล้ายๆ มันอ้วน
ผู้ใดบอกอ้วน
บักเอากะย่างมาก็จะว่าบักดินน่ะแหม นี่ในมือแม่ เออ เดี๋ยว โหนมา มีบ่นะ ตัวนี้แม่นกัน เออ สอนปลาสั่นแหละ
ได้แมงดา ได้ฮวกกบ
นี่ฮวกกบ นี่ฮวกหยัง ยอดตัวนี้ เอ้า
คนออกจากดงเสื้อผ้าเปียกแสดงว่าฝนไปดง
ฝนตกตั้งแต่มื้อวานนี้
น้ำฮ้องไปแซวๆ
แซวอยู่ ครับ
เพราะว่าลมมันพัดไปทางพี้เนาะ บ้านเฮามันเลยเด้ บ่ตกเพราะหม่อง
งานเราเก็บเห็ดกลางคืน เช้า ทำความสะอาดเห็ดนะฮะ